สวัสดีค่ะ Kanda Mashare นะคะ เป็นช่องใหม่นะคะ วันนี้ค่ะ ข่าวดี เคาะเยียวยา 3 เดือนเพิ่มเติมสำหรับกลุ่มม.33 และม.39 นะคะ ก่อนที่เราจะไปฟังเงื่อนไขนะคะ ถ้าชอบช่องของ Kanda Mashare นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ Kanda Mashare ด้วยนะคะ ค่ะ เรามาฟังเงื่อนไขกันเลย
ด่วนประกันสังคมเยียวยาโควิดลูกจ้างได้รับผลกระทบหยุดปิดกิจการ สำนักงานประกันสังคมเปิดมาตรการเยียวยาลูกจ้างกระทบปิดหยุดกิจการช่วงโควิดระลอกใหม่เผยคุณสมบัติข้างต้นดังนี้เมื่อวันที่ 11 นางสาวรัตดาแซ่ลี้ผู้อำนวยการสิทธิประโยชน์ในฐานะโฆษกสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานเปิดเผยสถานการณ์โควิดในปัจจุบันทำให้สถานประกอบการหลายที่ปิดและหยุดกิจการรวมถึงลูกจ้างและนายจ้างได้รับผลกระทบ คุณสมบัติในการแจ้งขอรับเงินชดเชยมีดังนี้ 1. ต้องส่งเงินสมทบครบ 6 เดือนขึ้นไปใน 15 เดือนผู้ประกันตนไม่ได้ทำงานเนื่องจากกักตัวหรือเฝ้าระวังโควิด -19 ทำให้ไม่สามารถรับ ทำงานได้ 3. ผู้ประกันตนไม่ได้รับค่าจ้างในระหว่างนั้นมีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานเนื่องจากเหตุสุดวิสัยร้อยละ 50% ของค่าจ้างรายวันแต่ไม่เกิน 90 วัน ขอรับเงินทดแทนกรณีว่างงานต้องทำอย่างไร โดยยื่นเอกสารแบบฟอร์มที่ สำนักงานประกันสังคมหรือกระทรวงแรงงานสปส. 2-01/7 พร้อมเบอร์โทรศัพท์และสมุดบัญชีแนบประเภทออมทรัพย์ของตนเองแล้วนำส่งให้กับนายจ้างรวบรวมเพื่อบันทึกหรือติดต่อ ที่ประกันสังคมหรือสำนักงานกรมกระทรวงแรงงาน เมื่อนายจ้างบันทึกข้อมูลลูกจ้างเสร็จแล้วให้นำแบบฟอร์มส่ง e-service ส่งมายังสำนักงานประกันสังคมในเขตพื้นที่ ลงทะเบียนภายใน 3 วันนับจากวันที่ลงทะเบียนในระบบ e-service นะคะหรือติดต่อ www.sso.go.th ค่ะฝากเป็นกำลังใจให้ช่อง Kanda Mashare ถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe และก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างสำหรับท่านที่ไม่เข้าใจหรือ ได้รับประโยชน์มากน้อยเพียงใดจากวิดีโอคลิปนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ